เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตาม ผลการดำเนินงานของศูนย์การเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนใต้ร่มพระบารมี ธนาคารอาคารสงเคราะห์อุปถัมภ์ อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สนองพระราชดำริการให้บริการ การศึกษาแก่เด็กในพื้นที่ที่ยังไม่มีสถานศึกษา ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน แปดสิบแปด คน โดยผลการประเมินการสอบ เอ็น ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ โอเน็ต ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนต่ำกว่าระดับประเทศเป็นส่วนใหญ่ จึงจัดสอนเสริมแก่นักเรียนที่อ่านเขียนไม่คล่องทุกวัน ก่อนเลิกเรียนและวันเสาร์ รวมทั้งครูได้ปรับการเรียนการสอน โดยใช้สื่อที่หลากหลาย และอบรมเพิ่มเติมจากสถาบันต่างๆ เช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้านกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นและของชาติไทย มีการขยายภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ชุมชน โดยสำนักงานกปรสนับสนุนงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก่สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานตะกร้าไม้ไผ่และทอผ้า ชุมชนใต้ร่มพระบารมี ทำให้สร้างรายได้ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อปีต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนับสนุนงบประมาณ แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มพัฒนาอาชีพจักสานไม้ไผ่ บ้านด่านช้าง ทำตะกร้าไม้ไผ่ไร่ และกระติบข้าวเหนียว สร้างรายได้ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทต่อปี ซึ่งปราชญ์ชาวบ้านได้มาสอนนักเรียนด้วย
ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสุกร เป็ด ไก่ ปลาและกบ เพียงพอต่อความต้องการ ส่วนไม้ผลและถั่วเมล็ดแห้งไม่เพียงพอ จึงขอใช้พื้นที่ชุมชนปลูกเพิ่มเติม และขยายผลสู่ สิบห้า ครัวเรือนเป้าหมาย ทั้งนี้กรมชลประทานและสำนักงานกปร.สนองพระราชดำริจัดหาน้ำให้ศูนย์การเรียน โดยก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำจากอาคารเก็บน้ำห้วยตาเปอะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ความยาว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองจุดสองสาม เมตร พร้อมอาคารประกอบ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถส่งน้ำให้ศูนย์การเรียนและราษฎรบ้านด่านช้าง สองร้อยยี่สิบ ราย หกสิบ ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ด้านการฝึกอาชีพ มีวิทยาลัยการอาชีพ และมหาวิทยาลัยต่างๆ เข้ามาสอนและฝึกปฏิบัติจริง เช่น การทำแชมพูจากใบหมี่ ปั้นคลิปไส้ถั่วมะแงะ บายสีโบราณ ร่มจากผ้า และยาหม่องจากสมุนไพร เพื่อให้นักเรียนมีรายได้เสริม และนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ส่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เข้ามาสำรวจพันไม้ในศูนย์การเรียน พบกว่า หกสิบ ชนิด จึงจัดทำสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ปลูกผักพื้นบ้านและสมุนไพร ยี่สิบ ชนิด ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สิบ ชนิด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนนำประโยชน์จากพันไม้ไปใช้ในครัวเรือนทั้งนี้ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จะดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เรียนรู้ด้านสัตว์ป่า ทุ่งโนนป่าก่อ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน ให้ประชาชนเข้ามาศึกษาสัตว์ป่าที่พบมาก เช่น กวางป่า เนื้อทราย หมูป่า และอีเห็นข้างลาย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ปลูกยางพารา มันสำปะหลัง อ้อย และอินทผลัม มีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนละ สามหมื่น บาทต่อปี
เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามโครงการตามพระราชดำริ ซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ ดำเนินงานสนองพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเทพภูเงิน อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเปิดสอนชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน สี่สิบสี่ คน ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ส่งเสริมการศึกษา เสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับเด็ก ในท้องถิ่นห่างไกล และขยายผลสู่ชุมชนโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตสี่ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเทพภูเงิน มีโครงการตามพระราชดำริทั้ง แปด โครงการเป็นหลัก เน้นบูรณาการกลุ่มสาระวิชา เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืน หลากหลายแก่นักเรียน ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงขึ้น อาทิงานจักสานไม้ไผ่ และการเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่ ที่นอกจากจะช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นแล้ว ยังเพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ พัด จานรองแก้ว น้ำพริกหอยเชอรี่ ซึ่งได้ขยายสู่ชุมชนเพื่อสร้างงาน สร้างรายได้อีกทางหนึ่ง เป็นการต่อยอดกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริ จัดการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการ เพาะปลูกพืชผัก ผลไม้ เลี้ยงสัตว์ จัดทำแผนการผลิตแบบผสมผสาน เพื่อให้สามารถหมุนเวียนพื้นที่ ปลูกไม้ผลอายุสั้นอาทิ กล้วย มะละกอ เพิ่มในพื้นที่ว่าง ทางนี้สำนักงานกปร.ร่วมกับกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมูลนิธิอุทกพัฒน์สนองพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณูปโภค ให้ราษฎรบ้านเทพภูเงิน ที่ขาดแคลนน้ำและกระแสไฟฟ้าด้วยการปรับปรุงถนนระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร ติดตั้งกระแสไฟฟ้าตลอดจน ระบบการกระจายน้ำแก่โรงเรียนและชุมชน กรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยบัญชาการทหารพัฒนาและศูนย์อนามัยที่ แปด อุดรธานี ได้จัดหาน้ำดื่มโดยใช้เครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ และ ยู วี ทำให้นักเรียนได้ดื่มน้ำสะอาดได้มาตรฐาน ส่วนการแก้ไขระบบไฟโซลาร์เซลล์ที่มีไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ทางโรงเรียนได้ใช้เครื่องปั่นไฟมาใช้ชั่วคราว และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอสนับสนุนชุดพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ในการเพิ่มความต้องการ ระบบโซลาร์เซลล์ขนาด สาม กิโลวัตต์ เป็น สิบ กิโลวัตต์ ซึ่งเป็นการร่วมดำเนินงาน แก้ปัญหาตามที่มีพระราชกระแสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด